มาเล่นเกม Duty War ในเวอร์ชั่นโปรกันเอง
เป็นเด็กเอ่อชอบแหย่ชอบเล่นอะไรประมาณนี้อันนี้คือลักษณะของคู่ที่อาจารย์
ซึ่งโปรในวันนี้เราจะเล่น
สัมผัสได้กับชมพู่นะ
โหมด
ชมพู่ได้เจอคนแบบนี้
เอ่อโหมดอะไรนะ multiplayer single player นี่คือเล่นคนเดียว
เตยนะสิบหกเดือนสามสี่สามความรักครั้งนี้จะยาวไหมคะ
นะ นี่กดไปที่ตรงนี้กด
ถ้าถามว่ายาวไหมเหรอถ้าเรา
กดนี้ก่อน
อดทนได้เราเหนื่อยกับมันได้มันก็ไปได้ยาวนะแต่ถ้าเราอดทนไม่ไหวเราอยากจะแบบพักเบรกหรืออยากจะเหนื่อยอ่ะมันขึ้นอยู่
กด God Mode ก่อนนะ
กับนะมันขึ้นไพ่ strength เนี่ยถ้าไพ่ strength แล้วเนี่ยมันเหมือนการแบกรับเอาความรู้สึกหรือแบกรับ
เปิด God Mode เปิดให้หมด
เอา
เปิดให้หมดเปิดให้หมด
เรื่องราวทุกอย่างไว้ที่ตัวเราคนเดียว
แป๊บนึง
นะคะ
เปิดนี้
นั่นแหละ
อันนี้คือรวมตัวกันนะทุกคน
คือมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่า เราอยากที่จะ
สี่สิบ
รับความรู้สึกอย่างนี้ไปนานๆหรือเปล่าถ้าเรารับได้มันก็สามารถที่จะ
สี่สิบหกนะครับให้ปรับ สี่สิบหกแมปนี้เพราะว่ามันไกลเหลือเกิน
ไปได้ต่อเพราะว่า เรื่องราวความรักครั้งนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ชาย
อ้าย
ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราจะอดทนหรือเปล่า
มันกระโดดสูงนะแต่มันแหลก
ถ้าเราอดทนได้มันก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าอดทน
คือมันแหลก แค่นั้นเอง คือ
ไม่เราปล่อยมือซะเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
เออเออแหลกแหลก
โคตรเหนื่อยเลยกับความรักครั้งนี้อืม
ตาย
ต่อ
ตายเพราะตัวเองอีกโอ้
แต่นะเจ็ดเดือนเก้าสามเจ็ดคนที่คุยอยู่มีคำตอบดีจะเลิกดีไหมคะ
เอ้ยพระเจ้า เอ็กดี
เขาบอกยังไม่ต้องเลิกหรอกค่ะกระแตนะคะได้เป็นไพ่ Empress ขึ้นมานะคะไม่เห็นจำเป็นต้องเลิกเลยนะคะก็คบไปเรื่อยๆอยู่ก่อนนะคะถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างที่มันขัดแย้งกันอยู่บางอย่างที่มันอาจจะไม่ลงรอยกันนะคะแต่มันก็ยังสามารถที่จะ
เอ็กดีเอ็กดี เฮ้ยเฮ้ยคนไทย อู้ อู้ อู้อู้อู้คนไทย เฮฟวี่เจอคนไทยแล้ว อ้า เออ ตายซะ
ลากยาวกับความสัมพันธ์นี้ไปได้อีกนะมันก็ยังมีความสุขปนกันอยู่แม้ว่าบางครั้งมันก็จะมีสุขบ้างทุกข์บ้างสุขสุขทุกข์อะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ดีกว่าเหงานะดีกว่าไม่มีคู่เลยนะอาจารย์ชันก็ไม่มีคู่มาห้าปีแล้วนะยังรู้สึกเหงาบ้างนะไม่ใช่รู้สึกแบบไม่ใช่รู้สึกแบบไม่เหงานะเหงา
เออ ตายเลยตายเลย ตา ย ตาย กู กำลังจะขึ้นตาย อืม เออเออมันต้องตาย
แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเรารอคนที่ใช่ดีกว่า
มันต้องตายต้องตาย เออฟิวชั่น ฟิว
แต่ถ้าเอาคนที่ไม่ใช่คุยคุยไปมันก็
ไอสัตว์ประหลาดเดรัจฉาน
มันไม่คลิกอ่ะ
อ้ออ้ออ้อสัมภเวสี อ้อ สัมภเวสี
ไม่สวยเลือกได้นะ
เอาเจ้าโบ
จะเลือก
เออ บอกเลยผมเป็น เอฟ ซี อ่า โอเว่นคิงดอม
สามเดือนหกสองห้าความรักช่วงนี้เป็นเช่นไรนะ
บอกเลยพากเสียงเอ่อ เฮฟวี่ได้ แต่โซเจอร์ไม่ได้นะ
ซันเลยนะคะ หน่อยก็จะมีออร่าทำให้คนเข้ามาหาทำให้คนมีความรู้สึกคลั่งไคล้
อ้อ อ้ออ้ออ้อโคตรแหลกเลย เสียงโซเจอร์น่าจะได้ เสียงเฮฟวี่น่าจะไม่ค่อยได้มั้ง อุ้ยอีตายเลยไอ้สัตว์ประหลาดเดรัจฉาน อุ้ย อู้อู้อู้ เออเฮฟวี่เฮฟวี่เฮฟวี่ไหนอยู่ไหนเฮฟวี่เฮฟวี่ เฮฟวี่ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนสัตว์ประหลาดเดรัจฉาน โอ้ โอ้ยอ่ะ ไอ้แกไอ้สัตว์ประหลาดเดรัจฉานอ้าว ตายซะ ตาย ตาย ตายเถอะไอ้สัตว์ประหลาด นี่ไอ้สองเวสี เวสี ความเฮ้ย มีคนแวบๆนี่นี่นี่ ตายซะ ระเบิดมีกระสุนด้วย คือมันจะแถมระเบิดแล้วก็กระสุนถ้าเราปาระเบิด ถ้าเราปาโดนศัตรูมันจะแบบ เนี่ยมันจะโดนอย่างเงี้ย มันจะมีกระสุนแถมมาด้วย คือยังไม่ได้ระเบิดเนี่ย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 มันจะมีกระสุนปืนอยู่ อืมตายซะ ไก่น้อย ที่แหลกก็ เฮ้ยภาคเสียงภาคภาคภาคเสียงพระเจ้าได้ พระเจ้าในช่องอ่าโอเว่นคิงดอม ก็คนมันเก่งครับ เอออืม เฮ้ยอย่างนี้เนี่ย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  ยิงนะสมมติไม่ได้โดน เป็นไง ยังไม่ได้ระเบิดเลยสักนัด อืม โอเค ใครจะมา ใครจะมาสู้กับสัตว์ประหลาดเดรัจฉาน โอ้ มีคน อืม แต่ เฮ้ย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 เจอคน ตกน้ำไปอ๋อ น้ำไอ้นี่เขาเรียกว่าจมน้ำตาย เฮ้ยตายซะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันจุกว่ะ จุกนักใช่ไหม เอออืมอืม เฮ้ยตายซะเฮ้ยมันไม่ตายวะ โอ้ finish finish ตายตายตาย finish เฮ้ย ภาคอืม ตายซะ ที่ว่าอ่อนเจ็บ เออ ไม่ไหว โอ้โหห้าสิบคิว ห้าสิบหกคิวห้าสิบแปดห้าหกสองละ สังเกตคิวนะอันนี้อันนี้คือหัวกะโหลกคือการฆ่าของเราว่าเราฆ่าได้เท่าไหร่ นะซึ่งเราก็เปิดอยู่ บทเนี้ยคือรวมรวมตัวแล้วก็คิว สำหรับผู้ที่เป็นเปิดโปรมันง่ายหน่อย แต่สำหรับมือใหม่มันจะ อืมเออเออเออแหลกแหลก มันจะเออเออนิดนึงตอนตอนแบบ ตอนตอนคืนอะเพราะ Google มันใช้ไม่ได้ นะอย่ามาเล่นตอนคืนเถอะมันแหลก นะ ตายซะ ที่สมัยเราเต็นสาร เออเอ้ยเอ้ยไม่ตายวะ อ๋อยิงรัวๆแล้วตายค่ะ กระบุนแล้วไม่นานอ่ะ ถ้าจบแล้วมันจะมีเพลง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ Heavy ไอ Heavy นี่ Heavy ใช่ไหม อ้าว Heavy ตายแล้ว Soldier วันเด Soldier Soldier ไม่ทำอะไรเลย อืม ว่าไงว่าไงคน เอ้ยไม่ตายน้องโลลิน้องโลเละ น้องโลลิทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ นี่ เฮ้ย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 ใครวะใครใครใคร เออแตก เฮ้ย มันเกิดตรงนี้เหรอ สวยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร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 แนะนำตัวไหน แนะนำตัวไหนแนะนำตัวไหนสามบุรุษกำตูดเออ ไม่ใช่สิไม่ใช่สามบุรุษกำตูด อืมน้องโรลี่น้องโรลี่น้องโรลี่เออ ยิงน้องโรลี่ตาย เออ เฮ้ยแต่แต่สามบุรุษกล้ามตูดพลังอะไรขีดจำกัดไม่ตาย ไปสมละที่เป็นพลังอะไรขีดจำกัด เฮ้ยกูตีแล้วเนี่ย ตายซะ เฮ้ยน้องโนริเอ้ยเอ้ย Soldier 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 ตายละ Soldier ตายเมื่อไหร่วะเนี่ย Heavy ไปไหน Heavy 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 หายเฮ้ย Heavy อยู่นี่ไง Heavy Heavy เอ้ย โอเคก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ กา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 
มีน้องๆมาอัปเดตหลายคน
วันที่เธอตัดขาด